อร่อยได้ไม่ยั้ง ยูโรเบเกอรี่บอลเบเกอรี่กรอบ สอดไส้ครีม เข้มข้น
Euro.
ไบโอฟาร์มกัมมี่เขียวดีมีประโยชน์ มีแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
แลคตาซอยงาดำเข้มโปรตีนจากพืช plant-based ประโยชน์ทุกคำแลคตาซอยงาดำหอมงาดำอร่อยมาก
ไมดี้นุ่ม ขาว นุ่ม หลากรสมัชเมลโล่สอดไส้ ไมดี้มัชเมลโล่ขาว นุ่ม อร่อยมีสไตล์
Euro.
นัดเลยชีวิตมีไว้มาทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดนัดเลย
โกแก่มันทุกเม็ดมันทุก moment
Flip pop, flip pop, Flip pop อมยิ้มกลิ่นผลไม้ Strawberry, berry, black currant, fruit currant, cola, flip it and everybody taste it. Flip pop, flip pop.
ดื่มนมเยอะจัง แม่บอกว่าจะได้สิ่งดีๆ ใช่แล้วล่ะ นมไทยเดนมาร์กโอเมก้าพลัสผลิตจากนมโคสดแท้ไม่ผสมนมผง
Plus ด้วยโอเมก้า สาม หก เก้า มี ดี เอช เอ รวมไปถึงมีแคลเซียมและฟอสฟอรัส มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง และยังมีลูทีนอีกด้วย
ว้าว นมไทยเดนมาร์กโอเมก้าพลัสเพิ่มคุณค่าเพื่อเด็กทุกคน
ขอแนะนำขอบขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม คุ้ม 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 คุ้มง่ายๆ ได้เยอะ ขอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม คุ้ม
Euro.
โอพัฟเมกาโอริง ขนมธัญพืชอบกรอบอร่อยไม่ทอด